จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมจึงเกิดกายบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงบนไม้ทำลายใจบอกให้ไม้วันเกรงอยู่บ้านนาป่าดอนเอ้าเงียบฟังเวงบ่ได้เกรงผีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บากล่อมใจ ว่าเคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแน่นเหนียว อยู่ไกลและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่ไกลและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบ้าถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดดทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงมาเต็มทนเบื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาเอ้าทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาจะเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจจะคงแหลกราน
อะไรอ่ะ
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน
ด้านล่างสู้นะครับ
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอด
ได้
เลย
สู้กันกับเอื่อยเล่านี่
ทำไม่ได้จังหวะเลย เอาใหม่เอาใหม่ ทำให้พี่เขาดูขั้นเชลได้เหรอเนี่ย อายซุกไอจอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบ้างถ้าหากว่าไอายรับฟังและจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงมาเต็มทนเบื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาจะเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจจะคงแหลกราน
โอ้โห
ไม่ยอมเลย
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดเอสานคิดฮอดดอกนาทุ่งลุยลาย อีจอย
ปา
สู่เขาเลยจอย
โอ้ย
ไปเอารางวัล
โอ้โห ความพยายามสงสารน้องบ้างนะ
เจ็บไหมโอ้โห
มานั่งจอยก็โมอยู่ อีกแล้วบอก
ปีนี้นะบดีนะก็แรงนะก็แรงแห่งแห่งคักแต่นอคักแต่นอคักแต่น้อยซอยบอ
ซอยอยู่
น้องจ๋านะน้องต้องการน้ำ
หน้าทงน้อยที่แม่ให้มาปันขันนาจนว่าใจใจใจ ยังบอกเคยได้บ้านไทย รอแต่อายเอาไทยเข้ามาดันดันดัน นั่งลกหญ้าไปวันวัน ทั้งแสบทั้งมันบอกหอยให้มันตำตี หอบฤดูสิทำกิน ออกลาปากลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่นาน้องสิเอาน้ำเขาหลายสำใด บอกอายไว้ไว้อายพร้อมสิปล่อยน้ำพร้อมสิปล่อยใส่นาคนงามน้าน้องแห่งพอสิได้มีน้ำที่ได้ค่าน้ำทำนาตามฤดู
หารสามเหรอคะ อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่น้าให้แน่
โอ้ยเนาะ น้องน้องจ้าป้ากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงได้หน่อยอยากขาดคนดูแล
ไอเสียอาสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่น้าให้แน่
ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่นาน้องแท้
อายอายจ้า
เขาคือบ่ได้
ขยับเข้ามาไปน้ำใส่น้าให้แน่
น้องน้องจ้าป้ากันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงได้หน่อยอยากขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่น้าให้แน่
ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่นาน้องแท้
ไปน้ำใส่แน่
ไปน้ำใส่นาน้องแท้
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
เบบบ่ได้ร้องคือได้เงินสั่น
เฮ้ย ส่งมันสิแตก
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่น้าให้แน่
น้องน้องจ้าป้าขันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าทงได้หน่อยอยากขาดคนดูแล
อาเสียตาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท้
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่น้าให้แน่
น้องน้องจ้ ปาดขันแค่นาน้องคือใหญ่คักแท้
หน้าผมหน่อยๆยังขาดคนดูแล
ไอเสียอาสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท
ปล่อยน้ำใส่แน่
้ ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท้ ขอบคุณพี่สาวคนสวยนะใจดี มอบรางวัลให้ทุกคนเลย
ขอบคุณพี่สาวคนสวยสวยแล้วก็ใจดีดีนะคะ
ขอให้รวยๆนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวนะ ช่วยอวยพรคนที่เขาเอาตังมาให้หน่อย ว่ามีความในใจอยากจะอวยพรช่วย
วันนี้ได้เยอะนะนี่
อวยพร อวยพรให้พี่เขาหน่อย
มุกดาหารเงินเยอะมากเลย
120 บาทเองนะพ่อ
อวยพรให้เขาหน่อยอวยพรให้คนที่เอาตังมาให้หน่อยค่ะ
หนูไม่ถนัดอวยพรนะคะ
เอ้า
ถนัดแต่อวยคมอะค่ะพ่อ
เฮ้ย โอ้โห
โอ๊ย
อะไรอวยคมก็ถ้างั้นก็อวยคมเลยก็ได้
ลืม
เฮ้ย
พ่อไม่ได้
โอ้ยเนาะ
อวยพรอวยพร
เห็นไหมบอกอวยคมได้20 บาท ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะอวยคมให้นะคะโอ้ยอวยพร
เออ พรพรพร
อวยพร
อวยพรค่ะ
เนี่ย
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มอบรางวัลให้กับพี่แอนพี่บอยแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์นะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ก็ขออวยพรให้คนที่ให้รางวัลนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า
เงินทองไหลมาเทมาถูกหวยรางวัลที่1นะคะเดินทางไปไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
โอ้
อ้าว
ส่วนคนที่ไม่ได้ให้ช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอ้ย อวยพร
แม่เราสิไปขอดเงินมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ประกาศนะครับ
ค่ะ
รถทะเบียนกไก่จอจาน8540มุกดาหารจ่ายงวดรถด้วยนะครับ
โอ้ยวาดพ่อ
ไปขยับรถท่านด้วยนะครับ
โอ้ ขยับรถ
โอ้ นี่
ติดงวดขึ้นรถข่อยบอรถคันนี้
โอ้พี่ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทั้งหล่อทั้งตลก
โอ้ย
ดีไหม
ดี
เอา
สรุปวันนี้งานอะไรคะ
งานเกษียณท่านผอนะ
อ๋อโอเค ขอบพระคุณมากๆนะคะ เฮาลองเพลงประมาณ30เพลงมาหัน
ครับ
เฮาหัวจะได้เงิน200นายอันนี้เด้าซื้อๆได้เงินเป็นพันแม่มาหันนี่แม่
ป้าเจ้าภาพอยู่ใสแม่
บัดหลังเฮามาต้องลองเฮาเด้าซะ
ถามหาเจ้าภาพแล้ว
เจ้าภาพ เพิ่
แม่เพิ่นเสียไป
นไปแลกตังค์อยู่
เออ